สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับปอยเต็นท์รถ MC เก้าเก้า อีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปอยมีรถเก๋งเล็กๆนะคะ เรียกได้ว่ารุ่นที่ตามหานะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA VIOS นะคะ TRD Sportivo นั่นเองนะคะ มาในปี สองพันสิบห้า สีขาวสวยมากค่ะลูกค้านะคะ ท่านใดที่นะคะตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ จอดอยู่ที่ร้าน MC เก้าเก้า ของเรานะคะอ่ะเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ หรือว่า ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม สอง นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะจ๊ะค่ะมาดูรอบๆคันดีกว่านะคะ โอ้โห มันสวยจริงๆเนาะ ตัว TRD Sportivo นะคะ ชุดแต่งจากโรงงานนั่นเองนะคะอ่ะคันนี้นะคะท่านใดที่ ชอบนะคะในตัวเป็นกึ่งสปอร์ตสปอร์ตของ Toyota นะคะก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะร้านเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะ ตัว TRD Sportivo นะคะลูกค้านี่สัญลักษณ์เขาจะมี TRD นะคะอ่านี่แล้วที่สำคัญนะมีกล้องหลังด้วยนะคะมีกล้องหลังด้วยนะคะอืมนะคะบอกเลยนะคะท่านใดที่ได้ไปเนี่ยคุ้มจริงๆนะคะบอกเลยนะรถใช้แค่มือเดียวออกห้างนะคะมือเดียวออกห้างเท่านั้นนะคะเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะคะและที่สำคัญราคาคุณสามารถจับต้องได้แน่นอนนะคะคันนี้อ่ะมาดูภายในก่อนเดี๋ยวค่อยแจ้งราคาอีกทีหนึ่งเนาะนี่ค่ะภายในของเขานะคะบอกเลยเป็นเบาะหนังนะคะซึ่งเบาะหนังมาคือเขาจะทำลวดลายเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของ TRD เลยนะคะกึ่งสปอร์ตสปอร์ตนะคะเบาะหนังข้างๆก็จะมีเคปลงเคปล่านะคะอันนี้นะคะอืม บอกเลยสวยนะคะและเบาะหนังทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะอ่าหน้าจอกระทัดรัดมากนะคะอ่าหน้าจอนะคะสามารถทัชสกรีนอ่าสัมผัสนะคะเอ้ยเกียร์ออโต้ด้วยนะคะตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะลูกค้านะอ่ะขอแจ้งราคานะคะสำหรับ TOYOTA VIOS ตัว TRD Sportivo นะคะมาในปี สองพันสิบห้า ราคาค่ะสี่เอ่อ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะออกรถเก้าบาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสองร้อย บาทอันนี้ไม่ได้ดาวนะคะลูกค้านะไม่ได้ใช้เงินดาวนะอ่าระยะเวลาการผ่อนก็คือ แปดสิบสี่ งวดลูกค้านะคะย้ำนะคะไม่จำเป็นต้องเอา แปดสิบสี่ งวดคุณสามารถเลือกได้นะคะเจ็ดสิบสอง งวดก็มี หกสิบ งวดก็มี สี่สิบแปด งวดก็มีเลือกได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าใช้เงินดาวแค่เก้าบาทค่างวดก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะอ่ะมาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่นะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะคะ เลขไมล์เนาะอ่ะห้องเครื่องเป็นไง ดูซิ อืมมอกงมอกยังอยู่ทุกจุด หัวหัวนงหัวน็อตแมทฝากระโปรงนู่นนี่นั่นไม่ถอดออก โอ้โห นะคะ เดิมจริงๆค่ะลูกค้านะ สามารถเข้ามาชมตัวรถของเราได้ บางท่านบอกว่า เอ้ยไม่เชื่อหรอก จะไม่เนี่ยจะสวยอะไรขนาดนี้นะ แต่งรูปเปล่านะคะ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามานะ มาสัมผัสให้มาทดลองขับให้มาเห็นกับตานะคะ ว่ารถที่ร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า เนี่ย ลักษณะเป็นแบบไหน ทำไมเขากล้าที่จะพูดกล้าที่จะลงสื่อแบบนี้ว่ารถสวยจริงนะคะ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีค่ะ ชื่อร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ขอย้ำนะคะ ราคาคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวเก้าบาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสองร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด ค่าจัดค่าโอนภาษีพรบไม่ไม่มีเก็บนะคะ ขัดสีขัดเงาให้ฟรีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปอยขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ชมคลิปจนจบนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ